มาอีกหนึ่งตัวครับหย่อนไปกิน วันนี้ไซส์สวยน้ำขึ้นครับ มาดูปลาท่าไม่มีครับ ตกแขยงกงเลยครับ ไซส์สวยตัวนี้ ใหญ่ครับ แขยงกงเหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับ ขาดไม่ได้ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับ วันนี้มาหาตกปลาแขยงกงครับ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นน้ำเยอะครับ น้ำโต เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ นี่ครับ ตกของน้ำก่อย เดี๋ยวไปดูหมายข้างหน้านะครับ ปลาแขยงกงครับ ตัวให้สวย อันนี้ตัวเล็กครับ สวยๆตัวนี้ ใหญ่ครับ แขยงกง กินมาอีกหนึ่งตัวครับหย่อนไปกิน วันนี้ไซส์สวยน้ำขึ้นครับ มาดูปลาท่าไม่มีครับ ตกแขยงกงเลยครับ กินเลยมาอีกหนึ่งตัว โดนแขยงกง สวยๆหนึ่งตัว กิน ดูมันเป็นฝูง มาอีกแล้วครับแขยงกง คนจันเรียกไปกงครับ เอ้ยแล้วตัวนี้ไซส์สวยอีกแล้วครับ กินเลยไซส์สวย แขยงกงต่อเนื่อง ดึงจม ไม่โดน โดนแล้วครับหลุด นี่สิใสสวย โดน โดน หนึ่งตัว นี่ มาอีกแล้วครับ มาอีกหนึ่งตัว นี่ตัวนี้สวยอ้วนตุ๊บเลย แหยงกงครับ โดน ดึงจม นี่ข้างลายครับตัวเล็กปล่อย โดนอีกหนึ่งตัว แหยงกงครับ ตัวนี้ตัวสวยแหยงกงครับ ไปกินลงไปกินเลย ใช้เบ็ดเบิร์กเล็กนะครับตกปลาแหยงกงปากมันเล็ก ตัวก็ไม่โต นี่ไง โดนดึงทุ่นจมไปเลย ตัวนี้สวย ใสดีครับตัวนี้ โดน ดึงทุ่นจมๆเนียนๆเลย ไซส์สวยอีกแล้ววันนี้เจอไซส์ดีๆครับเหรียญกง นี่ไซส์ดี เจอฝูงไซส์ดีๆแล้ว เหรียญกงครับ โดนสินี่ไซส์ดี ร้องเลยออดออดออดเลย เหรียญกงครับ ตอนขอบขอบก็พอครับ อยู่ขอบขอบ ไปแล้วนี่ไซส์ดีมาอีกหนึ่งตัว นี่ไซส์ดีไหม มาไซส์ดีๆต่อเนื่องเลย ไป นี่ไซส์ดีอ้วนด้วย ไม่รู้ไข่มาครับ นี่หนึ่งตัว ไปแล้วไปแล้วนี่ไงไซส์สวย นี่ใสสวยโอ้หลุด ทุ่นจมเลยนี่มาต่อเนื่อง ใสสวยดีครับดึงอย่างนี้ ใสดีครับ ไปแล้วครับ ทุ่นไปแล้วนี่ไงใสดี ไปแล้ว นี่ไงไซส์ดีโอ้โหนี่ เจอไซส์ดีครับแขยงกง นี่ไง โอ้นี่ปลาอะไรไม่รู้ครับ อันนี้ปล่อย นี่โดน นี่ไงใสสวย กินเลย ไหมใช้ดีๆครับลงไปกินเลย ไม่นานครับหย่อนกินหย่อนกิน ไปแล้วนี่ไง แหยงกง ไปแล้วอีกหนึ่งตัว แหยงกงแล้ว จมเลยใสสวย จมแล้ว นี่ไงไซดีโอ้โหย เอ้า เห็นปลากระบอกกินไอ้นั่นนะ กินกุ้งนะ ตกจริงกินว่ะ นี่ใสสวยเหลียงกงครับ นี่โอ้โหย ใสสวย โดน โดนสิอย่างเงี้ยไทยสวยครับ นี่ กินทุนวิ่งเลย นี่โดนแล้วไซดี นี่ไซดีปล่อยให้กินทุ่นจมไปเลย นี่ไงไซส์สวย ขึ้นมาเป็นฝูงนะครับ โดน โดนแล้วครับตัวเล็กอันนี้ ตัวเมื่อกี้นี่เห็นไหม อันนี้เป็นปลากดขาวอ่ะ ไม่ใช่แหยงกงนะครับ ปากมันสีมันตัวมันไม่เหมือนกันเลย นี่ ตรงนี้มีสีครับ ครีบหลังมีสีด้วย มันจะมีตัวใหญ่ไซส์เป็นโลก็มีนะนี่ลูกมันปล่อยครับ โดนสวยๆ เหยียงกง นี่โดนดึงทุ่นจมนี้ก็ไซส์ดีครับ นี่ มาอีกหนึ่งตัว นี่หูยตัวนี้ไซส์สวย มาเลยเลย ทุนวิ่งแล้วครับ ทุนวิ่งแล้ว นี่ไงไซส์ดี ทุนวิ่งไซส์ดี นี่ ครับมาดูผลงานวันนี้ครับ ตกปลากระแยงกงของน้ำก่อยครับ หมายที่เคยตกปลากระทะได้ครับ ดูครับ ได้เยอะอยู่นะครับ วันนี้ไซส์สวยๆนี่ มีปลาเก๋าอยู่ตัวครับปลาเก๋าไม่ได้ถ่ายไหม นี่อย่างกงก็ไซส์สวยๆครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างกินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ